ยอมรับว่าตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่ว่าใหญ่ที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์อาจจะใหญ่ที่สุดในลาวก็ว่าได้เนาะเป็นทางจุดจำหน่ายและจุดขายส่งขนาดใหญ่ที่สุดเลยในตอนนี้ก็แม่นตลาดลาวโอซีเมืองศรีโคตะบองเส้นทางที่เราจะไปเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือนั่นเองนี่มันเป็นจุดที่เพิ่นขยายใหม่ได้ในทุกทานเนาะแต่ก่อนหันมันจะบ่กว้างปานนี้เด้แต่ว่าปัจจุบันนี้มันขยายใหม่ถ้าว่าเราสิย่างให้ทั่วย่างให้โลดนี่อู้ ไกลเติบเด้ออันนี้มันเป็นจุดที่ว่าเพิ่นจะมีพืชผักต่างๆนานาชนิดเลยเนาะมาตั้งแต่ทุกภาคของลาวเราเลยตั้งแต่เหนือจนฮอดใต้แล้วก็รวมถึงสินค้านำเข้ามาจากต่างประเทศคือที่เรารู้กันเนาะส่วนหลายก็จะแม่นมาแต่ทางไทยจีนและก็เวียดนามนั่นเองแต่ว่าพืชผักบางชนิดที่เราพบเห็นอยู่ในตอนนี้ก็แม่นสามารถปลูกและจำหน่ายได้อยู่ในบ้านเราโดยเฉพาะแม่นในระยะนี้แม่นเป็นฤดูของหมากเกี้ยงวังเวียงหมากเกี้ยงน้ำบากเนาะขึ้นชื่อของลาวเราเลยในตอนนี้ราคาก็สิแม่นโลหนึ่ง สิบพันกีบ สิบห้าพัน ขึ้นตามขนาดและตามเกรดนั่นเองเดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างเลาะชมตลาดและมาเบิ่งว่าปัจจุบันนี้มีอันใดหนอที่ขายดีและมีอันใดที่เป็นสินค้า ในปัจจุบันนี้แน่ นี่ตอนนี้ย่างเข้ามาก็รู้สึกว่างงๆสับสนหน่อยๆหนึ่งอ่าเพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่เพิ่นเปิดใหม่เนาะจากแต่ก่อนที่มาหั้นละแม่นทางนี้หั้นเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเทื่อแต่ว่าปัจจุบันนี้ขยายออกมาฮอดทางด้านลุ่มพี้แล้ว จากสังเกตเบิ่งตอนเปิดคลิปเห็นว่า จุดโซนที่บ่อนจอดรถทางด้านลุ่มหั้นเนาะเราจะเห็นว่าเพิ่นขายอ่าเกี่ยวกับที่เอิ้นว่าหมากไม้ต่างๆก็แม่นหมากไม้ทางบ้านเรานี่เองแล้วพืชผักเหล่านี้ก็แม่นพืชผักของทางบ้านเรามาตั้งแต่ อ่าทุกภูมิภาคเลยแหละเนาะนี่มะเขือมะแตงหยังต่างๆจะมีขายมีจำหน่ายนี่ยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็จะแม่นเป็นโซนของหมากไม้เลยอันนี้แม่นเพิ่นจะขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทุกท่านอ่าต้องการมาเวลาใดโมงใดแม่นมาได้เลยในปัจจุบันนี้โลหนึ่งก็ยี่สิบห้าพันกีบเนาะอันนี้หมากเกี้ยงวังเวียงหมากเกี้ยงน้ำบากเลยทุกท่านนะเฮ็ดถุงละหมื่น อ่ามาเลยนี่ บักหลายๆเลยเด้ทุกท่าน มีหมากโมนำ หมากโมนี่ข้าพเจ้าเห็นเพิ่นปลูกอ่าก็จะแม่นมาตั้งแต่ในส่วนที่เอิ้นว่าทางด้านนั้นเด้ออ่าไม่เฮาไปเมือง ปากซันเนาะ รู้สึกว่าทางเส้นนั้น ตามเส้นทางเลขที่สิบสามใต้หันป้าแต่อันนี้หลายอีหลีได้นี่เนาะ รู้สึกว่าหลายหลายหมากเกี้ยงนี่เนาะพูดเนาะ โซนนี้โซนหมากเกี้ยงโดยเฉพาะเลย สะอ่อนหมากเกี้ยงเนาะ หมากเกี้ยงลาวเฮาทางนั้นเลยเนาะหน่อยน้อยๆแบบนี้กินแซ่บได้ทุกท่าน หน่อยน้อยๆแบบมีอันนี้กินแซ่บได้หมากเกี้ยงบ้านเฮาทางนั้นเลย หมากเกี้ยงวังเวียงหมากเกี้ยงน้ำบากแล้วก็มาจากทางภาคอื่นตืม ก็จะมีเนาะแต่ว่าขึ้นชื่อ เรื่องของหมากเกี้ยงนี่ก็เคยแม่นมาแต่ทางเหนือ อยู่ที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์ปัจจุบันนี้ก็เว้าถึงหมากเกี้ยงเพิ่นก็จะมีหมากเกี้ยงหมากนาวหลายระยะนี่ก็มีหมากขามสนะคามเนาะแล้วก็มาทางภาคอื่นแหน่หมากนัดคือกัน ส่วนหลายพืชผักเหล่านี้หันมาแต่ต่างแขวงทั้งหมดเลย และในระยะนี้พืชพันธุ์หมากไม้ตามฤดูกาลก็หากินได้ง่ายเนาะบ่ว่าจะเป็นหมากนัดหมากมันเผาอหย่างต่างๆ ประมาณนี้ก็จะมี นี่ พูดเนาะป้าโซนนี่ ขายพืชผักล้วนๆเลยเนาะบักหลายเลยเนาะเพราะเพิ่นกำลังจะมีการขยายปรับพื้นที่ใหม่เนาะทางเครื่องกลางนั้น อาจจะ และนอกจากนี้อยู่ที่เมืองไซธานีเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีก็ยังมีอีกหนึ่งตลาดได้ ก็คือจะมันเป็น ในส่วนของตลาดลาวเนาะอันนี้นี่ อันนี้จะเป็นซุ้มมะขามโดยเฉพาะเลย นี่มะขามนี่บนไหน มาทางไทยแน่เนาะโลนึงแปดสิบพันกีบ ใหญ่อีหลีเลยทุกท่าน ดูเนาะ ยาวมาเลย ถ้าเขาย่างมาก็ได้ แต่ก่อนฮอดแต่สุดนี้เนาะแต่ก่อนหาไปฮอดที่นี่บ่อนจอดรถอ่าบ่อนรถนี่เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นขยายไปทางนั้นรูมพูนเนาะตัวที่ข้าพเจ้าย่างนั้นรูมพูนเลยมาพี่เลย เดี๋ยวสิเข้ามานี่เดี๋ยวเขาจะเข้าไปหาด้านในเด้อ โอ้หมักฮุง มือหนึ่งแสนแปด มะเขือโลสิบห้า หมักเผ็ด ปัจจุบันนี่หมักเผ็ดนี่จะแม่นสามสิบพันนะนี่ทุกคนเนาะขมเนาะหวานเอาไปเฮ็ดหยัง แกงก็แซ่บเนาะ ต้มก็แซ่บต้มกินกับแจ่วอันปลาบ้ำอ่ากินกับแจ่วปลาแดกจั่งซี้กินกับ พวกป่นพวกปลาพวกแกงได้เบิดเนาะหมักหน่อไม้เนาะของของบ้านเรา อันนี้จะเป็นขายกะหล่ำขายผักกาดขาว อันนี้มาแต่ทางเหนือเบิดเลยเนาะเพราะว่านับตั้งแต่ที่ช่วงฤดูที่เพิ่นเริ่มปลูกก็แม่นหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วเนาะค่ะเราเดินทางด้วยเส้นไฟเลขที่เดินทางด้วยรถไฟเนาะขึ้นไปทางหลวงพระบางเขาก็จะเห็นสังเกตเห็นเนาะจะเห็นว่าตามแนวของรถไฟเห็นบ่ทุกท่านจะสังเกตเห็นหลังจากที่เพิ่นมีการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วเพิ่นก็จะพากันบุกเบิกบุกเบิกข้าวของเพิ่นก็คือหนึ่งอ่า ปลูก ผักติดมีมาปลูกกับกะหล่ำจังซี่เนาะ ปลูกพืชผักจังซี่เพราะว่าพอตกมาในเดือนนี้เป็นเดือนสิบสองเดือนหนึ่งจังซี่พืชผักก็ได้ออกขายในท้องตลาดใช้เวลาหนึ่งเดือนถึงสองเดือนเนาะนี่ เผ็ดมะเขือมา หัวกะรดกะหล่ำ ทุก จะสังเกตเห็นได้ว่า ทุกชนิดเนาะพืชผักเพิ่นจะมีการติดราคาไว้เบิดเลย อันนี้มันหกสิบพันผักกาดดอกเนาะลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บๆเลย มักเล่นโลสิบห้าพัน เล่นลาว หนังปิ้งจีนโลสามสิบสามเก้าห้าพัน หลายเลยทุกคนถ้าสังเกตว่าคนคือยางมาหลายเนาะ มันเป็นตลาดใหญ่ทุกท่านมันเป็นตลาดใหญ่แล้วละเอียดให้ คนมันหลายอ่ามันกว้างนะแล้วเบิ่งคือคนหน่อยเนาะแต่มันมาคำเบิ่งแล้วมันกว้าง อันนี้จะเป็นซุ้มที่เพิ่นสร้างเป็นเฮือน ย่างเข้ามาเนาะจะสังเกตเห็นว่าเพิ่นมีการจัดสรรและมีการแบ่งจะดีเลย ทางด้านลุมก็จะแม่นขายส่งขายย่อยเนาะที่เป็นใหญ่ๆเลยหั่นนะแล้วยับขึ้นมาหน่อยนึงก็จะเห็นเป็นซุ้มห้านเป็นล็อกแบบนี้เนาะ ท่านใดอยากจะได้ อ่าของเรานี่หันมานี่เราเดือทุกท่านเนาะมาตลาดแห่งดังกล่าวนี่ เป็นตลาดลาวโอซีนี่มาครบจบ บ่อนนี้บ่อนเดียวเลยเนาะ มาตลาดดังกล่าว อ่าพาทุกท่านมาย่างเลาะชมเบิ่งพืชผัก ตลาดของบ้านเฮา การจับจ่ายใช้สอยการ ที่เอิ้นว่าการซื้อขาย ของทางบ้านเฮาเนาะ ว่าในระยะนี้ถือได้ว่าเศรษฐกิจ ของบ้านเฮาก็หมายความว่ายัง คงตัว ยังขับเคลื่อนไปได้เนาะก็บ่ถึงขั้นว่าฝืดเคือง อ่ากำลังซื้อของ คนในท้องถิ่นเนาะกำลังซื้อของคนในประเทศก็ถือได้ว่า ไปได้เนาะทุกท่านบ่บ่ถึงขั้นว่าฝืดเคืองหลายเนาะ ถึงว่าปัจจุบันนี้ที่ทุกท่านรู้กันแล้วเนาะว่า เงินอัตราต่างประเทศนี่แข็งค่าหลายเนาะโดยเฉพาะแม่นเงินบาท อ่าแข็งค่าและเงินลาวเฮานี่อ่อนค่าเนาะปัจจุบันนี้ถ้าว่า เรทธนาคารก็สิแม่น หนึ่งพัน บาท หกแสนแปดสิบ ปลายพันเนาะ ถ้าเงินเป็นเงินดอลลาร์เนาะหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็ตกอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดล้านเอ้ยบ่แม่น หนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วแม่นสองล้านเอ็ดเนาะ ห้าร้อยปลายนี่แหละเนาะ ยี่สิบเอ็ดล้านเลยแม่น หนึ่งพัน ดอลลาร์เนาะทุกท่านข้าพเจ้าเข้าใจว่าผิดเนาะนี่ จะมีเป็นโซนโซนพืชผักต่างๆนานาเนาะ แล้วมันจะมีอยู่ในโซนของทางด้านนอก ที่เพิ่นขายผักโดยเฉพาะเด้อ ให้ทุกท่านมาย่างเลาะชมบรรยากาศตลาดบ้านเฮาเนาะทุกท่าน จะสังเกตเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็จะติดราคาไว้เบิดเลย ผักชนิดใด ตลาดแห่งนี้แหละมันขายตลอดเวลาเลยเนาะทุกท่าน บ่ต้องมาย่านว่ามาโมงใดเพิ่นสิปิดมาโมงใดว่าสิบ่ได้เนาะ ขายทุก เวลาเวลาเลยแต่ส่วนหลายแล้วก็สิแม่นตอนเช้าๆนี่แหละเนาะผู้คนสิจะมาหลาย พืชผักนานาต่างๆ โซนยาวไปอีกเลยทุกท่านยาวไปอีกเลย อันนี้จะเป็นโซนที่เพิ่นขายซี้นกัน ขายซี้นสดเนาะ ซี้นงัวซี้นควาย วันเสาร์วันอาทิตย์แบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นมื้อที่หลายคนพักเวียกพักงานเนาะ ก็จะมาซื้ออาหารการกิน อ่า ไปซุมไปแซวกัน หมูสี่สิบห้า ซาวห้าเนาะ ติดดูก ข้างในรวมสามสิบ อืม หกสิบห้าพันเนาะ ซี้นหมู โลหนึ่งหกสิบห้าพันก็เท่ากับเงินบาท หนึ่งร้อยบาทเนาะ ร้อยหนึ่ง หกสิบแปดพัน อ่า ก็สิประมาณเก้าสิบปลาย เก้าสิบปลายบาท เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดบ่ เก้าสิบเจ็ดนี่แหละเนาะทุกท่านเนาะ อันนี้จะขายผัก เอ้ย ขายปลาเนาะ บริการขั่วพร้อมแต่ปลาตอง ปลาตองขูด ปลาดุก ปลานิล ปลากระสัง โลหนึ่งสี่สิบห้าพันทุกท่าน ปลานิล ปลากระสังเนาะ โอ้ของแซ่บตัวนี้เนาะ
โลนึงได้ โอ้ ดอกแคโล
เชื่อบ่ทุกท่านว่าคนลาวเป็นพี่น้องกันเบิดเดะ อ่า แม่ค้าก็จะมักเอิ้นว่าซื้อซอยแหน่เด้ออ้าย ซื้อซอยแหน่เด้อน้อง เออ ซื้อซอยแหน่เด้อลุงป้าอาวอา ซื้อซอยแหน่เด้อพี่น้องเห็นบ่ คือทุกคนเป็นพี่น้องกันเบิดเลยเนาะ อ่า อันนี้ปลาส้มเพิ่น ผู้ใดท้องบ่ดีนี่กินปลาส้มนี่ถือว่า อันนั้นโลดเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกท่านเข้าโซนอาหารแช่แข็ง อ่า อาหารแช่แข็งนี่เราก็สิออกไปเบิ่ง อ่า ในส่วนที่เอิ้นว่าเป็นผัก สดเนาะ ผักสดที่มาขายตลอด อ่า ในช่วงตอนเช้ากัน อันนี้พืชที่ผักสดก็สิมี นำเข้าเนาะ ถ้าว่าอาหารทะเลบ้านเราบ่มีทะเลเด้ ห้อยส่วนห้อยอยู่แล้วเนาะ นำเข้าอย่างเดียว ถ้าเป็นอาหารทะเล อาหารแช่แข็งก็มีโซนทางด้านลุ่มนี่เนาะ ถัดต่อจาก ขายซีนยับมา และนอกจากนั้นก็สิมี อ่า เพิ่นเพิ่นขายของกินสุกเนาะ ทางด้านนี้ ขายซีนหนังขายเอ็นต่างๆ ก็สิแม่นอยู่ในส่วน ก็หลายเนาะ ซื้อมาซื้ออยู่นี่ไปขายต่อก็มี ซื้ออยู่นี่เอาไป เข้าร้านอาหารอหย่างต่างๆเนาะ ก็จะไม่เอาอยู่นี่เบิดเลย นี่ทุกท่านมาบรรยากาศของ ตลาดลาวของเฮาเนาะ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ ตลาดลาวโอซี่ อ่า เมืองศรีโคตรบอง อ่า เส้นทางที่จะไปทางด่วน อ่า พามาแต่ เส้นทางสนามบินเนาะ ออกมาก็กลายสามแยกสีไข่โคกมาเลย ขี่มาเลยจะอยู่ฟากทางก้ำขวามือเนาะ ตลาดใหญ่ๆเลยทุกท่านเนาะ เข้ามาก็จะเห็นภาพบรรยากาศประมาณนี้ ขับรถเข้ามาจอดทางด้านในพี่เนาะ ก็เฮาสิเข้ามาจอดได้ก็ธรรมดาเนาะ ไกลเติบในเติบ ขึ้นชื่อว่าเขาเจ้าหับ ก็ ต้องแบบว่าเป็นตลาดที่ว่าใหญ่ที่สุดเลยล่ะเนาะ ในลาวเฮาล่ะว่าซะ คันว่าตลาดลาวก็ยังเป็นอันดับสองรองจากตลาดโอซี่อยู่เนาะ ตลาดโอซี่นี่มันใหญ่ที่สุดแล้ว เฮ็ดตั้งเฮ็ดน้ำเข้าเนาะ นี่นี่ทุกท่านโซนที่เป็นผัก ที่เป็นโซนทางด้านนี้ หน่อขม โอ้ เก้าสิบพัน แปดสิบพัน นี่มีบริการที่เอิ้นว่า ผักรวมนี่เนาะ อ่า ผักรวมเอาไปคั่วไปแกงก็ได้ เอาไปเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะ ส่วนหลายอาหารพื้นบ้านเราคนลาวเราก็ได้ ฮ่องเต้สิบพัน โอ้ กาดนา กาดนาโลหนึ่งเจ็ดพัน หมื่นหนึ่งแสน เจ็ดเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อทุกท่านเนาะ บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็กลิ่นอาย อ่า แล้วก็ถึงราคาพืชผักที่มีขายอยู่ในบ้านเราในตอนนี้ อ่า ก็ถือได้ว่ายังเป็นตลาด อ่า ราคาที่รับได้ แล้วก็ยังเป็นราคาที่บ่ บ่สูงหลายเนาะ สามารถแตะต้องสามารถอะไรได้เนาะ เพราะว่าพืชผักเหล่านี้ถามว่าเราบ่อยากจะซื้อจั่งซี้ เราก็สามารถปลูกเอาได้เนาะ พืชว่าทางบ้านเราอุณหภูมิ แล้วก็พื้นที่ดินจั่งซี้หั้นน่ะ เราสามารถเฮ็ดปลูกเป็นสวนครัวสวนของเราได้เนาะ สวนอยู่ในเรือนเรากินจั่งซี้ก็ปลูก อ่า อย่างละแมตจั่งซี้เนาะ อ่า หอมบัวแมตหนึ่ง หอมป้อมแมตหนึ่งจั่งซี้ โอ้ ก็เหลือกินแล้วเนาะ เพราะว่าพืชผักเหล่านี้หั้น การปรุงแต่งอาหารเราต้องได้ใช้อยู่ทุกเมนูอยู่แล้วอะเนาะ หอมบัวหอมป้อมเป็นเมนู อ่า อ่า เป็นพืชที่ผสมเป็นเครื่องเทศเนาะ คันเว้าแล้วก็ได้ ของเหล่านี้ถ้าเรามีพื้นที่เราก็ปลูกได้อยู่แล้ว นี่ที่มาขายทางตลาดก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ มาซื้อเอาแล้วก็ไปขายต่อก็ได้เช่นกันในราคานี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดที่ว่าใหญ่อันดับต้นๆเนาะของทางเวียงจันทน์หรือว่าทางลาวเลยก็ว่าได้เนาะ ผัก ผักเหล่านี้มันผักอยู่ในบ้านเราเลยเนาะทุกท่านเนาะ ผักเหล่านี้ นี่ถ้าว่าเราสิมาซื้อเอาไป อ่า กินเอาไปแล้วก็มาซื้อเอาอยู่นี่ในส่วนทางด้านนี้
นี่ละสิบแปดก็คือ
หกตัวจากสี่ห้า
หยับมาทางด้านเทิงก็จะไม่เป็นโซนที่ขาย เครื่องปรุงแล้วก็อาหารแห้งกันเนาะนี่คือที่ทานเห็นได้เลยเนาะเครื่องปรุงต่างๆกันมันเป็นพวก น้ำข้าว พวกสินค้าเรานี่ เครื่องแห้งเลยสิเนาะทุกท่านแต่มันอยู่ในของทางด้านเทิงพี่เด้อ สิประมาณนี้เนาะเป็นการรีวิวอ่าแล้วก็พาชม บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของทางบ้านเฮาเนาะบรรยากาศ การซื้อการขาย ทางทางลาวเฮา บางตลาดก็สิราคาที่แตกต่างกันเนาะราคาจะ บ่เท่าเทียมกันอาจจะด้วยหนึ่งคนค่าขนส่งค่า อันนั้นค่านี่อะไรนะทุกท่านเนาะมันก็ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายของมันอยู่แล้ว เล็กๆน้อยๆอย่างไปอย่างซี่เนาะก็เป็นสีสันแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมในคลิปวิดีโอนี้ขอบใจทุกท่านที่รับชมและติดตาม แนะนำเพิ่มเติมเนาะให้ไปรีวิวเบิ่งสถานที่จุดใดเติมวิดีโอนี้ก็ถือได้ว่าเป็นพาทุกท่านย่างเลาะชมเนาะเบิ่งกลิ่นอายบรรยากาศอาจจะบ่ได้เอิ้นว่าเข้าถึงเนาะทั่วถึงแบบว่า ทุกอย่างเจาะจิ้มเนาะ อ่าลงลึกอย่างซี่หั่นนะแต่อันนี้เป็นเพียงพาทุกท่านย่างเลาะชมแล้วก็เบิ่งภาพบรรยากาศ อ่าถือว่าทุกโซนนั่นแหละเนาะของตลาดดังกล่าวนี่